ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะต่างจากคนอื่นนิดนึงตรงที่วันแรกที่เป็น เอ แอล ก็ตัดสินใจจะเป็น เอ วี พี แล้ว มาด้วยพลัง มาด้วยความฮึกเหิม มีทั้งคน มีทั้งคนขายประกัน มีทั้งคนสร้างทีม ขาดอย่างเดียวครับ ขาดอะไรครับ ขาดเบี้ยครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปีแรกของการเป็น เอ แอล เราไม่ได้ขายเก่งเหมือนทีมนั้น ขายเก่งมากจนลืมคิดจะเป็น เอ วี พี หรือเราจะเป็นสายผสมสร้างบ้าง ลืมบ้างไปขายบ้าง จนกว่าจะเป็น เอ วี พี ก็ใช้เวลา ลองมาฟังคนที่ทำสองปีสี่เดือนเป็น เอ วี พี ดูบ้างนะ เริ่มต้นแบบนี้ เอ แอล ปีแรก สร้างหกหน่วย เยอะไหมครับ สร้างได้ ขายรวมแล้วได้เจ็ดล้านหนึ่งเยอะไหมครับ ผมว่าเยอะนะ เป็นปีแรกของ เอ แอล พอเข้าปีที่สองครับ มาด้วยพลังฮึกเหิมแบบนี้แหละ เหมือนยืนอยู่บนเวทีแบบนี้แหละ มีทุกอย่าง มีหน่วย มีคน มีเบี้ย ที่น้อยนิด แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าหกเดือนแรกของเราไม่ขี้เหร่นะ เจ็ดล้าน พี ซี ขี้เหร่ไหมครับหกเดือน ไม่นะ เพราะว่าต้องการ สิบสองล้านห้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้วไง เกินครึ่งด้วย แต่ไตรมาสที่สามคือไตรมาสที่วัดใจ เอ วี พี ทุกคน คือไตรมาสที่ผมมีผลงานรวมกันได้แค่ หนึ่งจุดห้า ล้าน พี ซี ในสามเดือน เครียดไหมครับ ถ้าเราจะทำ เอ วี พี แล้วเรามีอยู่ประมาณ แปดเก้า ล้านในเดือนที่เก้าแล้วเครียดไหมครับ วันนั้นเครียดจริงครับ แล้วมันเลยมีเรียกว่ามีสี่เรื่องที่ผมมาแชร์แล้วกัน เป็น comeback เรียกว่าวิธีการ comeback ด้วยสี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งครับวันนั้นผมตั้งสติก่อน ว่าอะไรเกิดขึ้นมา เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผิดไปหมดเลย เหมือนคนที่มีก็ไม่ใช่ เหมือนงานของเราที่ทำก็ไม่ไม่โดน เหมือนลูกค้าที่เรามีตลาดที่เรามีเริ่มไม่ใช่ เราคิดแบบสะระตะทุกอย่างครับ แต่ผมค้นพบอย่างหนึ่งว่า รู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร เป้าหมายจะเป็น เอ วี พี เป็นของใครครับ ของเรา ของเราคนเดียวไหมครับ ของเราคนเดียว จนเราลืมคิดไปว่า แล้วลูกค้ารู้ไหม ว่าเราเป็น เอ วี พี เพื่ออะไร แล้วทีมงานรู้ไหมว่าผมอยากเป็น เอ วี พี เพื่ออะไร วันนั้นผมได้คำตอบครับ ว่าเป้าหมายที่ไร้การสื่อสาร มันโคตรไร้พลังเลย เปลี่ยนที่หนึ่ง พอเราเปลี่ยนที่สติเราแล้วต้องเลยเปลี่ยนที่สองครับ เปลี่ยนความคิดก่อน เราเคยคิดว่าเราคือซูเปอร์แมน เรามีทุกอย่าง เราทำได้ทุกอย่าง เอ็ม ดี อาร์ ที ก็ติด Of the Year ตั้งแต่ปีแรกก็เป็น สร้างทีม recruit ได้หนึ่งร้อยกว่าคนตั้งแต่ปีแรก เราคือซูเปอร์แมนที่จะเป็น เอ วี พี แต่ผมลืมคิดไปครับว่าซูเปอร์แมนขายประกันไม่เป็น ผมลืมนะครับว่าซูเปอร์แมน recruit คนไม่เป็น แต่มันได้คำหนึ่งจากวิชาการสักวิชาการหนึ่งที่เขาบอกว่าต้อง super team เท่านั้นถึงจะเป็น เอ วี พี มาปีที่สามเปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนการกระทำด้วย ผมก็เลยเริ่มจากการที่เอาเอาวะร้อยสี่สิบคนในแปดเก้าหน่วยที่มีตอนนั้น ลงไปคุยทุกคนเลยครับ เพื่อบอกว่าทำไมเราต้องเป็น เอ วี พี ทำไมวันนี้เราถึงจะต้องเป็น เอ วี พี ด้วยกัน ไม่ใช่ผมเป็นแต่ทุกคนต้องเป็น หลังจากวันนั้นมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนความคิดของคนในทีม เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น ทุกคนเริ่มทำตามเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อให้ผมเป็น เอ วี พี มันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลง และข้อที่สี่ข้อสุดท้ายตั้งใจฟังครับ สิ่งนี้สำคัญที่สุด เอาเก็บไปแค่ข้อเดียวก็พอ End of the walkway สิ้นสุดทางเลื่อน ไตรมาสสุดท้ายผมขาดผลงาน ไม่ใช่ไตรมาสสุดท้าย เดือนสุดท้ายผมขาดไปขาดผลงานอยู่สองล้าน พี ซี และยอมรับจริงๆ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาทำได้สูงสุดแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน พี ซี ต่อเดือน นี่คือมหัศจรรย์ มันเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายครับ เนื่องจากเราตัดสินใจว่าเราจะไม่เลื่อน เราจะไม่ถอย เราจะไม่แพ้ และผมจะสู้อย่างผู้ชนะ เราจบด้วยผลงานเดือนสุดท้าย สามจุดหนึ่ง ล้าน พี ซี สิบสาม หน่วย สิบสามจุดหก ล้าน พี ซี เพื่อเป็น เอ วี พี สิ้นสุดทางเลือก มันแค่คำคำเดียวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกว่าสายสร้างทีมคุณต้องอดทน และเป้าหมาย เอ วี พี เป็นของคุณคนเดียว แต่เพราะคุณคนเดียวนั่นแหละเป็น เอ วี พี ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้อง synergy หัวใจของคนให้รวมกัน คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณต้องสู้อย่างผู้ชนะ ไม่ได้สู้อย่างผู้ที่แค่กลัวไม่แพ้เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมใช้สิ่งนี้ในการทำงานในปีที่ผ่านมาจนจบ เอ วี พี ได้ เป็นกำลังใจให้ว่าที่ เอ วี พี ทุกคนครับ
ขอบคุณตัวแทนจากสายซ่าค่ะไป